ต๊อดปิติเทียบภาพชัดหลานสาวทายาทสิงห์ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเหมือนใคร เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเตยปรีดี น้องสาวแท้ๆของต๊อดปิติ ที่ได้โพสต์ภาพต้อนรับทายาทตัวน้อยน้องพรีนว่า Now I have two baby Mom and Daddy love you baby Preen ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายและก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มต๊อดและสาวนุ่นวรนุชได้อวดโมเมนต์รอคอยวินาทีเจอหน้าทายาทสิงห์คนใหม่ตระกูลภิรมย์ภักดีเป็นครั้งแรก ด้วยการอุ้มน้องพรีน ลูกสาวของน้องคนสุดท้อง โดยการโพสต์ข้อความระบุว่าเบเบ้พรีนและบอกว่าล่าสุดนั้นต๊อดปิติก็ได้เทียบภาพชัดกับหลานสาวทายาทสิงห์คนใหม่ของตระกูล งานนี้ชัดเป๊ะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเหมือนใครโดยทางด้าน ไอ จี Baby Preen ก็โพสต์ระบุข้อความว่าคู่แฝดพรีนเองค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อาทิเช่น ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง